เครือญาติห่างๆกันนะครับ ก็ใกล้บ้างห่างบ้างนะครับ สลับกันไป แต่แกก็ยังมีพี่สาวอีกคนเนี่ยจำได้อยู่ว่าเขาเคยแนะนำให้อยู่ แนะนำให้รู้จักว่านี่ไงพี่สาวยายอุ่นนะแกก็แข็งแรงอยู่นะถึงแกจะมีไม้ ที่มีที่ไม้คล้ายๆไม้กระเท้าสี่ขานะแกก็พยุงเดินมาได้ตลอดก็ใช้ไม้กระเท้าเดินอยู่วันเมื่อวานก็เห็นอยู่นะครับ ที่เข้าไปอ่ะ เมื่อวานก็เห็นอยู่ แกก็นั่งเฝ้าอยู่อย่างนั้นแหละ นั่งโต๊ะอยู่ แต่ก็ ไม่เป็นไรเขาก็ยังดูแลกันได้อยู่แกก็ยังแข็งแรงอยู่ถึงแกเดินลำบากอยู่นะครับแต่ก็ยังถือว่าเดินได้อยู่ แกยังแข็งแรงอยู่ แกก็เป็นหลายโรคเนาะยายแกก็เป็นหลายโรคอ่ะดูท่าทางแกก็ จะดูเหมือนจะไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงไงแต่แกเวลาปุบปับแกก็ไปเลย ไปเลยเหมือนกันนะไปเร็วเหมือนกันนะ ปีที่แล้วอ่ะช่วง กลางๆปีเนี่ยโอ้ยยังคุยกันดีอยู่เลยนะครับคุยกันดี อย่างนาทีเขาจะไปจากนี่เขายังไปเชิญยายอุ่นมาให้ศีลให้พรอยู่เลยนะครับ FC ยังเชิญอยู่เลย มาให้ศีลให้พร ก็ถือว่า แกเป็นคนที่พูดง่ายๆเป็นคนที่มีคนนับถือเยอะ ลูกหลานเป็นร้อยเวียนมาดูแลอยู่สิงห์บุรีใช่ไหมนั่นน่ะสินะครับใช่ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ คนที่อยู่บ้านนอกเนี่ยก็จะมีลูกหลานคอยดูแลคอยอะไรมันอบอุ่น บางคนเนี่ยเขาบอกว่าไม่อยากจะไปอยู่โรงพยาบาลเลยบางคนป่วยนะญาติพี่น้องเขาป่วยเขาบอกไม่อยากอยู่โรงพยาบาลก็อยากอยู่บ้านเขาบอกอยากจะไปตายที่บ้านเขาพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไร ก็เพื่อนก็ญาติพี่น้องคอยดูมันอบอุ่นกับกันไง อบอุ่นกับกันจริงๆอยู่โรงพยาบาลเนี่ยอาจจะดูแบบโดดเดี่ยวด้วยนะเพราะว่าไม่มีใครมาเฝ้าไงเขาก็ไม่ให้เฝ้าด้วยถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐนี่เขาไม่ให้เฝ้านะ เฝ้าได้แต่ตอนกลางวันน่ะ ที่นั่งที่อะไรก็ไม่ค่อยมีเพราะมันเป็นห้องรวมไง ก็จะลำบาก FC แต่ไม่เหมือนอยู่บ้านอยู่บ้านนี่โอ้นั่งดูกันทั้งวันทั้งคืนก็อยู่ด้วยกัน คอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวนะทำนู่นทำนี่ให้นะครับ มันก็ดีมีความอบอุ่นนะ ช่างบอยนะครับสวัสดีครับผมนะ มันก็ดีมีความอบอุ่นแบบนั้นเนี่ย แต่ถ้าอยู่โรงพยาบาลนี่มันจะเหงาหน่อยว้าเหว่หน่อยนะครับ กลางคืนก็ไม่มีใครเฝ้าเลยบางทีถ้ามันไม่ใช่ห้องพิเศษนะ ห้องธรรมดาห้องอะไรเขาก็ไม่ให้เฝ้าเขาจะมีพยาบาลคอยดูแลอยู่แต่มันก็ไม่เหมือน ญาติอะถูกไหมความอบอุ่นมันต่างกันไง นี่แหละนะครับคนต่างจังหวัดเขาจะเป็นแบบนี้ก็คือจะมีความอบอุ่นมากกว่าเพราะว่า ถ้ามันมาป่วยอยู่บ้านเนี่ยจะดีนะครับ พอถึงวาระหนึ่งก็ต้องอย่างว่าแหละนะ FC ก็ต้องไปอ่ะ ว่ากันไม่ได้ละหมดอายุไขแกแล้ว แกก็ไปดีนะครับ ใช่ครับผมดูแลอบอุ่น เห็นไหม ก็ทุกคนก็ต้องการกันอย่างนั้นไม่มีใครอยากจะอยู่โรงพยาบาลหรอก FC บอกตรง มันไม่ใช่ ห้างที่จะไปช้อปปิ้งนะ <laughs> คนป่วยเท่านั้นนะที่จะไปอยู่นั่นนะ ไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะไปย่างกายเข้าไป ใช่ไหมคนเจ็บป่วยเท่านั้นถึงจะไปอยู่ไม่เจ็บป่วยเขาก็ไม่อยากไปหรอก คุณวันนะครับสวัสดีครับผมนะครับนั่นแหละ อ๋อเสียบจมูกนะก็ทรมานนะ ทรมานมากของแม่เนี่ยของแม่แอดนะ เสียบสายเข้าไปในปากเลยอ่ะ สายยางอ่ะ เสียบเข้าไป แบบแกไม่รู้สึกตัวแล้วอ่ะก็คือ กินอาหารทางสายยางอ่ะเอาง่ายๆดีกว่าเขาก็หยอดทางสายยางเอาอะไรเอาอย่างเงี้ยนะ ทรมาน ถามว่าทรมานไหมทรมานมากอ่ะเอาพูดง่ายๆอ่ะ คงไม่ไปเพราะเป็นหลานใช่ไหม ก็ไม่รู้นะ จริงๆนะหลานไม่หลานหรือเป็นเพื่อนบ้านเขาก็ไป <laughs> แอดบอกได้เลย คนในหมู่บ้านน่ะยังไงเขาก็ไปหมดแหละ งานแบบนี้เขาไปกันทุกคนน่ะไม่ใช่ญาติเลยก็ไป ไม่เกี่ยว ถ้าอยากจะไปนะยิ่งเป็นหลานยิ่งเป็นเครือญาติห่างๆน่ะมันยิ่งต้องไป นอกจาก จะ ไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแค่นั้นเอง อาจจะเป็นมีอคติกันมีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแต่ต้องวางไว้ก่อนแอดว่านะ การที่มีปัญหามีอะไรกันควรจะวางไว้ก่อนนะ อย่างน้อยๆก็มาลาแกก่อนใช่ไหมล่ะมันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ต้องลา ที่ต้องจากกันนะครับมันไม่มีงานแบบนี้อีกแล้วเอาพูดง่ายๆไม่มีงานแบบนี้อีกแล้วก็ต้องลากันไป จากกันไป แล้วจะมีอคติกันที่หลังก็ว่ากันไปนั้นมันคนละเรื่อง เรื่องนี้มันต้อง เฉพาะการนะเฉพาะการจริงๆ ลากันมาลาครั้งเดียวนั่นแหละมันก็ไม่มีปัญหาก็เห็นหลายคนนะที่เข้ามาช่วยมาทำนู่นทำนี่ทั้งที่เป็นอริกันนะ <laughs> มันว่ากันไม่ได้หรอก FC นะเรื่องแบบนี้ถูกไหม ที่เขาที่เรา อย่าไปมีอคติกันแบบนี้นะไม่ใช่นะ คนที่มีอคติ กับญาติพี่น้องหรืออะไรเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกับคนที่วายปราณไอ้คนที่วายชนใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่เกี่ยวกัน ใช่ เขาน่าจะไป ใช่เพราะว่าแกไม่ได้มีปัญหากับใครแกไม่ได้เป็นอริกับใครแกไม่ได้ไปถูกไม่ถูกกับใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยแกไม่มีไง ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องปล่อยวางกันไป เรื่องส่วนตัว ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคนละเรื่องเรื่องตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คนละเรื่อง เพราะว่ายังไหนๆมันก็อยู่ด้วยกันมายิ่งเป็นเครือญาติกันเนี่ยไม่ว่าจะใกล้ชิดหรือไม่ใกล้ชิดก็ช่างนะ ก็ควรจะไปขนาดเป็นแค่เพื่อนบ้านก็ไปเลย แอดเนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรจริงๆเลยไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านด้วยซ้ำไปไม่ได้ข้องเกี่ยวแอดยังต้องไปเลย แอดก็ไป เห็นไหมมันไม่เกี่ยวใดๆทั้งสิ้นแอดไม่ได้เป็นเครือญาติไม่ได้แค่เป็นคนรู้จักกันเฉยๆ เราก็ไปด้วยมารยาทอะ ไม่เกี่ยวกับยิ่งเป็นญาติยิ่งต้องไป ไม่ว่าจะใกล้ชิดหรือห่างนะครับมันก็คือเครือญาตินั่นแหละ มันมีครั้งเดียวในชีวิตนะเรื่องพวกนี้นะแอดบอกได้เลยครั้งเดียวในชีวิตที่จะต้อง จากไปนะ จะจากเป็นหรือจากตายอ่ะก็จะมีสองอย่าง FC นอนรอความตายนะยังไงก็ ขอให้หายเร็วๆนะครับ FC นะเป็นกำลังใจให้นะครับผม นี่แหละนะครับ นั่นแหละคนเรานะอย่าไปมีอคติอย่าไปมีอะไรเลยนะครับตอนนี้นะจะพูดถึงตอนนี้ เอาไว้ก่อนวางไว้ก่อน อย่าเอามาเอาวางไว้ก่อน สมัยก่อนที่ไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นอ่ะ ไม่ว่างานไหนเขาก็ ช่วยทั้งหมู่บ้านอ่ะพูดกันตรงๆนะ ก่อนเรื่องตรงนี้จะเกิดขึ้น สมัยก่อนนี่เขาก็จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรหรือเป็นอะไรที่คอยช่วยเหลือกันได้เขาก็จะช่วยเหลือกัน <coughs> ก่อนที่ว่าเรื่องราวใหญ่ๆจะเกิดขึ้นนะครับมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลย FC เขาก็จะเข้าไปช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรงานช่วยเหลืองานบงานบุญช่วยหมดนะครับ มากันทั้งหมู่บ้าน ใครมาคนอะไรเหรอ หมด 200,000 ถึงจะจบเรียบร้อย ไอ้แดงใช่ไหม เขาบอกว่าเป็นนะครับ เขาบอกว่าเป็นห่างๆ เป็นห่างๆ เป็นญาติห่างๆ ว่าอย่างนั้น ญาติห่างๆ ก็ไป มันต้องไป ไปตอนไหนก็ได้ เขาไม่ได้ว่าหรอก เอาจริงๆ มันไม่เกี่ยวข้องกับ มันไม่มีกำแพงกั้นเรื่องนี้นะ นะ แอดว่านะ ไม่มีกำแพงกั้นถึงเรื่องนี้ เรื่องอื่นก็ว่ากันไป แต่ว่าเรื่องนี้ยกไว้ก่อน นะ แค่นั้นเอง ก็เหมือนกับทีเขาทีเราอ่ะ ไม่ใช่โกรธกัน โอ้โห นะ FC นะ ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบอ่ะ <laughs> มันจะโกรธแค้นกันเกินไปหรือเปล่า <laughs> ฮะ แอดว่าไหม นะ จะเอาถึงขนาดนั้น โอ้ แล้วมันก็โกรธเกลียดกันเกินไปอะนะ ถ้าเป็นตัวบุคคลกันเลยจริงๆเนี่ย มันก็เป็นไปได้ แต่อันเนี้ย แกคือยาย แกคือยาย แกไม่ได้มีปัญหากับใครทั้งนั้น บอกได้เลย แกไม่เคยมีปัญหากับใครทั้งนั้น คนที่มีปัญหาก็ไม่ได้ว่ากัน ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาแล้วตุยไปเนี่ย อันนี้ก็ไม่ว่ากัน ถ้าฝ่ายดังฝ่ายในที่เขาจะไม่ไปด้วยเนี่ย เขาจะไม่ไปงานเนี่ย ก็อันนี้ก็ถือว่าว่ากันไม่ได้ เพราะก็มีปัญหากับคนนั้น ใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้แกเนี่ยไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่มีผลอะไรกับใครทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นจะโกรธจะเกลียดกันก็เป็นคนละคนนะ อันนี้เรามาเพื่อเป็นการไว้อาลัยในครั้งสุดท้ายของแกแค่นั้นเอง ไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นนะครับ อย่างอื่นมีปัญหากันอคติกันก็แยกออกไป เพราะว่าเป็นคนละคน ไม่เกี่ยวกับผู้เสียจากไป เอาพูดง่ายๆนะ ไม่เกี่ยวกัน แค่นั้นแหละ ก็ต้องไป ไม่รู้ แอดก็ไม่รู้นะ แอดก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นญาติขนาดไหนยังไง เพราะเราไม่ได้สืบ ไม่ได้สืบมานะครับแต่แอดไม่รู้หรอกว่าคืออะไรยังไงแต่ว่ารู้ว่า ถ้าเขาเป็นญาติหรือเป็นเพื่อนบ้านก็ยังต้องไปเลยไม่ต้องเป็นญาติก็ได้ เป็นเพื่อนบ้าน ก็ต้องไป เพราะมันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย หมู่บ้านอื่นยังมาเลย FC ไม่ต้องไปคิดมากเลยอย่าว่าแต่หมู่บ้านเดียวกันเลยหมู่บ้านอื่นเขาก็มา ถ้าเขารู้จัก ประมาณ74 75นี่แหละ FC นะจำไม่ได้หรอกนะครับ ยังไงก็ติดไว้ด้วยนะ สำหรับงวดนี้ <laughs> นะ เมื่อวานนี้เขายกโลงลงมาแอดไม่ได้ไปดูนะว่า เลขฝาโลงมันเบอร์อะไรแอดไม่ได้ดูเลย ไม่ได้ดูเลย เห็นเขายกมาตอนเย็นที่แอดไปช่วยเขา ไปกางเต็นท์นะครับตอนนั้นแอดไม่ได้ดูเขา ไม่ได้ดูเขาเลย เพราะว่า ก็ญาติพี่น้องก็ยกโลงเย็นไปด้วยเนาะ มันจะมีโลงข้างในเป็นไส้โลงข้างในอีกโลงหนึ่งแล้วก็โลงเย็นข้างนอกนี่แหละ อีกโลงหนึ่งนะครับ แต่โลงเย็นเนี่ยจะหนักหน่อย76ติดตั้งโลงเหรอใช่ไหม อ๋อเขาบอกมาแล้วใช่ไหมดอกอ้อ โอ้ก็โอเคอยู่นะเนี่ยนะมันสูสีกับอายุแกอยู่นะ10เหรอ เขามีรูปแกมาตั้งแล้วใช่ไหมรูปแกเขาน่าจะเอารูปมาตั้งแล้วนะดูแล้วเนี่ย ก็เลขก็โอเคอยู่นะเลขก็สวยอยู่นะ ใช่ก็อโหสิกรรมแหละ ถูกต้องครับผม ถึงวาระนี้แล้วนะครับ FC ก็ต้องอโหสิกรรมกันแล้วเพราะว่ามันไม่เกี่ยวนะแกไม่ได้มีปัญหากับใครนะ ไม่มีศัตรูไม่มีอะไรกับใครไม่มีประเด็นกับใครทั้งนั้นนะครับ แกเหมือนกับแกเป็นผู้นำทางด้าน ทำพิธีกรรมต่างๆเอาไว้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นมีแต่คนเข้าจะมาขอความช่วยเหลือจากแกตอนที่แกแข็งแรงอยู่ ให้ไปช่วยทำพิธีนู่นนี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้นำทางด้านพวกนี้แหละ เพราะแกเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ไง แล้วก็แกพอจะรู้เรื่องพวกนี้อยู่บ้างนะพิธีกรรมต่างๆเนาะ เขาก็จะชวนกันไปเพราะฉะนั้นเรื่องการผิดใจผิดอะไรเนี่ยไม่มีแน่นอน แกยังอายุไม่เยอะมากหรอก FC อายุยังแกไม่ได้เท่าไหร่นะ ไม่ได้ 90 หรือ 80 90 อะไรนะ ไม่น่าใช่อะ เพราะดูแกนี่แกก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ตอนที่แกนั่งแกคุยแกอะไรก็จะดูแข็งแรงไม่เหมือนคนอายุ 90 หรือ 100 อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อะ ไม่ใช่ ไม่ถึงขนาดนั้น ความรู้ในหมู่บ้าน ประวัติของสี่กอต้องถามแก <laughs> เพราะอะไรอ่ะ แกอยู่นี่มานานเนี่ย แกก็ต้องรู้เรื่องราวชีวประวัติไม่ว่าจะเป็น ไอเนี่ย เป็นถ้ำ พันภูผาแอกเนี่ยนะข้างบนนี่นะแกก็จะเล่าได้เล่าให้นะ ได้ไหม75จ้าใช่ไหมนั่นน่ะสินะครับ2493เหรอ2493ก็สวยนะเนี่ยเลขเนี้ย เลขเนี้ยก็สวย อ๋อไม่มีปัญหานะครับเรื่องนั้นนะไอ้ลงคะแนนอะไรเนี่ย นะ